สวัสดีครับผมคนเอาถ่านบ้านนามูลฮิ้น ครับวันนี้วันที่3กันยายน2563ครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นทุเรียน นะครับที่ เอามาปลูกไว้น่าจะได้2เดือนแล้วนะครับปลูกไว้ในคัน ห้วยนะครับร่องกล้วยห้วยหินแห่ นะฮะอ่างเก็บน้ำห้วยหมากแงวครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในร่องกล้วยที่มองเห็นเนี่ยนะครับ ก็ปลูกทั้งทุเรียนมังคุดแล้วก็เงาะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ครับมาดูกันต่อนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นขนุนนะครับ ต้นขนุนอันนี้ปลูกมานี่ตอนนี้จะเป็นปีที่3นะครับ ได้กินลูกมาแล้ว2ลูก นะครับ พันธุ์อะไรนะ อะไรนะนึกไม่ออกครับที่เราไปดูกันที่ ราชบุรี หรืออะไรที่300ยอดนะฮะประจวบ พันอะไรนะนึกชื่อไม่ออกนะครับ ครับ อันนี้ร่องกล้วยนะครับที่ผมปลูกทุเรียน อันนี้ต้นแรกครับ ต้นแรกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ก็ยังอยู่ดีมีสุขนะครับใบก็เขียวมันดี นะฮะ ดินที่นี่จะเป็นดินเหนียวครับ เป็นดินเหนียว นะค่อนข้างที่จะแน่นอยู่นะฮะ ลึกลงไปนี่จะเป็นห้วยหินแห่ครับซึ่งก็จะห้วยนี้ก็จะเชื่อมมาจาก อ่างเก็บน้ำห้วยหมากแงวแถวที่อยู่ ข้างบน ครับนี่ต้นแรกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกล้วย นะลึกลงไปหน่อยในคันห้วยก็จะเป็นไผ่ นะฮะแล้วก็ มะม่วง พันธุ์ โชคอนันต์ครับโชคอนันต์ก็อันนี้ก็ปีที่3เหมือนกันปลูกพร้อมกันกับต้นขนุน นะครับอันนี้ก็ได้กินลูกแล้วเนี่ยนะฮะนี่ผมห่อไว้เก็บไปหลายลูกแล้ว นะเพิ่งจะได้กินเป็นชุดแรกครับส่วนนี้เป็นมะขามเปรี้ยวฝักใหญ่นะฮะ ซื้อมา2ต้นรอดทั้ง2ต้นแต่ยังไม่ออก ฝักออกผลให้กิน อันนี้มังคุดครับมังคุด นะก็ยังเขียวอยู่นะครับแต่ยอดยังไม่ออกแต่ต้นยังเขียวดี ก็น่าจะรอดนะครับอยู่ในร่ม นะข้างๆกันนี้ก็เป็นมะพร้าวครับ ไม่รู้ว่าใครจะรอดกันนะฮะแข่งกันเกิดแข่งกันโต นะถัดมานี่เป็นต้น คุ้นๆไหมครับเนี่ยที่วันนั้นเพื่อนๆเขาซื้อมา ถุงละ300นะคือต้นสตอครับ อันนี้ก็2ปีซื้อมา2ต้น นะซื้อมา2ต้นอันนี้ต้นเล็กมีอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่ นะต้นนี้ใหญ่สูงน่าจะ 3 เมตรแล้วนะครับ ในต้นนี้นะครับเนี่ยต้นนี้ครับ ผมตัดยอดมันไว้เนี่ย น่าจะได้กินนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ปีมันถึงจะออกฝักให้กินนี่ต้นสตอครับ แล้วนี่อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ทุเรียนต้นนี้ยอดมันหักครับ ยอดมันหัก แต่ก็ยังเขียวอยู่ดีอยู่นะครับ โคนต้นมีไส้เดือนมา ไส้เดือนมาอยู่แล้วครับเนี่ย ครับ ก็หวังว่าน่าจะรอดนะครับ นะฮะถัดมาก็เป็นต้นมะพร้าวต้นไผ่ กล้วย อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์ กล้วยน้ำว้าปากช่อง50ครับ นะครับ อันนี้เอามาจากเกษตรกำแพงแสนนครปฐม ก็ปลูกผสมผสานสลับกันไปครับ อันนี้ต้น อะไรนะ มังไม่ใช่มังคุดนะต้นอะไรไม่รู้ ลูกมันเหมือนไข่ไก่ <laughs> มะพร้าวอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นมะปรางหรือว่าต้น มะยงชิดก็ไม่รู้ครับนี่มี2ต้นนะครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรเดี๋ยว เกษตรหัดใหม่ก็อย่างนี้แหละครับจำชื่อต้นไม้ก็ไม่ได้ นะส่วนมองเห็นนี่ก็จะเป็นกล้วยหอมครับ กล้วยหอมท่ายางเพชรบุรีนะก็จะมีประมาณ100ต้นครับ นะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับมีมะพร้าวกับต้นทุเรียนนะครับก็ปลูก ใกล้ๆกันนะครับ นะนี่มันเหมือนกับเพิ่งจะเอามาใหม่ๆเลยนะนี่2 <laughs> เดือนรู้สึกว่ายังเหมือนเดิมอยู่นะเนี่ยนะฮะแต่ไม่ตายครับยอดก็ออกมาเรื่อยๆอยู่นะฮะพอออกมาก็มีแมงมากิน ครับก็หวังว่าน่าจะรอดนะครับ มะพร้าวนี่มีทั้งหมด18ต้นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้กินผล นะส่วนกล้วยนี่ก็ได้แล้วนะฮะ เก็บช่วงนี้ราคาดีครับไม่พอขายครับ นะฮะนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ย ต้นนี้เป็นปักช่อง50ปักช่อง50นะฮะ มีต้นนี้ครับที่รู้สึกว่าใบมันจะ ยอดมันจะงามนะครับใบมันแตกยอดออกดีมากเลยแต่พอยอดออกมาหน่อยก็จะโดน แมลงกินนะฮะไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ อันนี้จะเป็นนาข้าวครับช่วงแรกเนี่ยมันเกิดโรครากเน่าใบเน่านะฮะ แต่ก็ฟื้นขึ้นมาได้ก็ ชื่นใจครับกำลังฟื้นอยู่น้ำก็อุดมสมบูรณ์เพราะอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำพอดี ครับไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงบ้างครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับต้นนี้จะสมบูรณ์มากครับเนี่ย ต้นนี้ก็อยู่ในร่มกล้วยนะฮะ ครับ ที่มองเห็นนี่จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับ ผมปลูกปีที่แล้วก็ขาย มัดละ20 บาทก็ได้หลายเงินอยู่นะฮะเป็นพัน เป็นพัน แล้วก็มองเห็นนี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่เอามาปลูกไว้นั่นก็คือไอ้ต้นเพกาเตี้ยนะครับ อันนี้เข้าปีที่2ย้ายไปย้ายมาจนมัน ไม่ค่อยโตมัน drop อยู่นะฮะ กล้วยก็ กำลังออกปลีครับ อันนี้จะเป็นมังคุดนะครับมังคุดกับมะพร้าวนี่เป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันนะ พื้นที่ค่อนข้างจำกัดครับ คืออยู่บนห้วยอย่างเดียวความยาวก็น่าจะประมาณสัก400 เมตรนะ เลยปลูกเข้ามาดูว่าใครจะรอดบ้างนะครับแต่ก็หวังว่าจะรอด ทุกชนิดนะครับเนี่ย อันนี้ก็ ทุเรียนอีกต้นหนึ่งแล้วก็ มะพร้าวอันนี้เป็นมะพร้าวแกงนะครับ มะพร้าวแกงแล้วก็ไผ่ตัวนี้เป็นไผ่ เขาเรียกไผ่อะไรไม่รู้เนี่ย ไผ่เสี่ยงไผ่อะไรประมาณนี้ ไม่รู้เขาเรียกไผ่อะไร ครับ มาดูกล้วยอีกต้นหนึ่งซึ่งมันบิ๊กบิ๊กมากครับผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรแต่เป็นกล้วยน้ำว้าครับ เห็นไหมครับเนี่ย มองไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ อันนี้มี2เครือต้นสูงลิบเลย นี่ก็อีกเป็นต้นหนึ่งนะครับมังคุดครับ มังคุด ยังไม่มีต้นไหนตายนะครับแต่ก็ยังไม่โตเท่าที่ควร นะอาจจะเป็นเพราะดินเหนียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็ มีต้น ถั่วพูครับถั่วพูขึ้นมาอาศัย นะเดี๋ยวพอเกี่ยวข้าวเนี่ยจะได้เก็บถั่วพูแล้วเนี่ยนะเพกาเตียนะครับแล้วก็ อันนี้มังคุดต้นนี้ออกยอดใหม่ครับงามดีครับ หญ้าเยอะมากนะครับพวกแมงพวกแมลงมันจะงงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยจะกินอะไรดี นะฮะ อันนี้ผมเพิ่งเดินระบบน้ำนะครับ เดินระบบน้ำให้กับต้นกล้วยที่ปลูกใหม่ นะฮะถัดมานี่ก็จะเป็นต้นไอ้ เงาะครับ นะครับเดินระบบน้ำครับยาวมาจากโน่นเลยนะ ครับ ปลูกกล้วยได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วล่ะครับนะ รู้สึกว่ามันแห้งๆเนี่ยก็เลยต่อสายน้ำมาจาก ห้วย นะโดยใช้แรงดันน้ำจากอ่างเก็บน้ำนะครับ กล้วยต้นนี้จะเป็นกล้วย เขาเรียกอะไรนะกล้วยหอมหอมเขียวนะครับเวลาสุกเนี่ยมันจะไม่เหลือง นะมันออกจากเขียวๆหวีหนึ่งก็ไอเครือหนึ่งก็ประมาณ 7-8 หวีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลำอะไรนะ อะไรนะอะไรนะ <laughs> อันนี้ตอนเองครับแล้วก็มาชำไว้นะครับมีทั้งหมด9ต้น9กิ่ง นั่น เรียกอะไรนะ อะไรนครพนมเนี่ยนครพนมหนึ่งนะลิ้นจีครับลิ้นจีนครพนมหนึ่ง ครับก็ยังไม่รู้จะลงยังไงอะไรยังไงนะฮะ ก็คงจะไม่พ้นในคันห้วยนี้แหละครับ นะเพราะว่าเดินระบบน้ำนี่กล้วยก็เพิ่งจะเอาลงวันนี้นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยหอมนะครับเนี่ยกล้วยหอม ย้ายมาจากข้างบน นะฮะแล้วก็ปลูกสลับกับข่า อันนี้ผมเปิดน้ำ มาใส่ยังไม่ได้ต่อสายนะครับเห็นไหมครับก็ไหลกัน ก็โอเคอยู่ใช้ท่อ PE ขนาด25 มิล อันนี้ผม เปิดให้ชำ ครับ เปิดให้ชำ โซนนี้น่าจะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไป ต่อ กับเทปสายน้ำพุ่ง นะครับเพื่อส่งไปทางโน้นนะครับทางกอไผ่ นะ ครับเดี๋ยวไปต่อกันนะ หญ้านี้งามมากครับนะฮะถ้าผมเป็นแมงเป็นแมลงเนี่ยผมก็จะงงเหมือนกันว่าจะ กินอันไหนก่อนอันไหนหลังฮะ และหญ้าบางตัวนอกจากมายาลาบแล้วก็จะมีต้นหญ้าหนามนะครับซึ่ง เขาไม่เรียกผมไม่รู้เขาเรียกอะไร แต่แถวบ้านเขาเรียกหญ้าโคยงูอะไรประมาณนี้พอจับปุ๊บเนี่ยมันปักเราทันทีเลยนะฮะอันนี้ผมทำตัว เดนน้ำกรณีที่เราต้องการน้ำ ช่วงนี้ให้ออกเยอะๆนะครับมันก็จะ ปล่อยออกมาได้ ครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับเราจะไปต่อกันนะครับ ระบบน้ำก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำนะฮะ แต่ปัญหาที่ผมเจอตอนนี้ก็คือเรื่องดินครับเนื่องจากว่าเป็นดินลูกรังผสมกับดินเหนียว ซึ่งปลูกอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้าวเนี่ยก็โอเคอยู่นะข้าวเนี่ย เป็นกล้วยนะครับ อันนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมเชื่อมไว้เป็นตัว เดนน้ำนะครับ อันนี้ปลายสายแล้วครับเนี่ยน้ำมันก็เริ่มจะ ค่อยลงค่อยลงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดวัดจากจุดที่มันมาเนี่ยน่าจะประมาณสัก300 เมตรได้นะครับนะที่มองเห็นไกลๆนะ อันนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายนะครับอันนี้เพิ่งจะเอามาปลูกได้2 วันเนี้ยนะฮะเป็นกล้วย นะครับก็ โอเคก็น่าจะรอดนะครับเพราะว่าถ้าเกิด ไม่รู้จะปลูกอะไรก็ปลูกกล้วยไว้ก่อนนะเพราะว่ามัน โตง่ายตายยากอะไรประมาณนี้นะครับดินยังไงก็ขึ้น นะผมก็มั่นใจนะครับว่ามันจะ น่าจะได้ผล เพราะน้ำมีให้นะครับ อันนี้ปลายสายแล้วครับเนี่ย ปลายสายแล้วน้ำก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ปลายสายแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้นะครับเพื่อให้มัน เป็นน้ำพุ่งขึ้นมาเพื่อที่จะให้มัน กระจายความชื้นให้ทั่วนะครับ โอเค นะฮะยังไม่หมดนะครับเนี่ยก็อนาคตก็ว่าจะปลูกไปให้เต็มร่องนี้เลยนะครับจนไปถึงต้นไผ่นะ ครับ เดินมาหอบเลย นะข้างล่างนี้ผมปลูกไผ่ไว้กันดินพังนะครับเป็นไผ่เลี้ยงน้องกับไผ่บงหวาน โอเคเนี่ยน้ำ แรงดีเหมือนกัน ครับโอเคนะครับนะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ พบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ